สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.เนี่ย ก็เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ปีพ.ศ. 2562 นะครับออกมาตอนเดือนพฤษภาคมก็ประมาณ 2 ปีมาแล้วแต่ก็ใช้เวลาในการที่จะ จัดตั้งหน่วยนะครับแล้วก็ทำตามที่กฎหมาย บอกว่าให้เรามีสำนักงานนะครับมี เลขาธิการมีอะไรต่างๆ จนมาพร้อมที่จะสำนักงานจะทำได้ก็เมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2564 ซึ่งก็ผ่านมาปีกว่าๆนะครับมันเราใช้เวลาเกือบ 2 ปีนะในการที่จะ implement กฎหมาย โดยตามมาตรา 22 เนี่ยเรามีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ก็อยู่ถึง 16 หัวข้อถ้าไปดูนะซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับพันธกิจหลักๆใหญ่ๆของเราอยู่ใน 4 ด้านก็คือ ด้านที่ 1 ก็คือในมุมมองผมเรียกว่าเราน่าจะเป็นในลักษณะของ regulator ในการ ทำนโยบายนะครับทำแนวปฏิบัติ กำหนดหน้าที่อำนาจต่างๆของ หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศวัตถุประสงค์หลักของกฎหมายฉบับนี้นะครับในการจัดตั้งสกมช.ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะมาดูแลนะครับเน้นในเรื่องของการดูแลโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศของประเทศ ซึ่งตามกฎหมายก็แบ่งออกเป็น7 sector นะครับซึ่งก็ครอบคลุมในเรื่องของการเงินในเรื่องของการบริการภาครัฐที่สำคัญความมั่นคงของประเทศนะครับในด้านสาธารณสุขในด้านของโลจิสติกส์แล้วก็ transportation ในเรื่องของ telecom แล้วก็ในเรื่องของสารสนเทศต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ใหญ่นะครับคือ scope กว้าง แล้วก็หลายๆหน่วยงานที่ตกอยู่ในขอบเขตของ CII หรือ Critical Information Infrastructure เนี่ยก็ยังไม่มีความพร้อมในการที่จะปฏิบัติตามแนวทางก็อาจจะคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าน่าจะต้องใช้ อีกน่าไม่ต่ำกว่า 2 ปีนะครับกว่าที่เขาจะ ทุก sector เนี่ยจะมามีความพร้อมพอเราออกประกาศออกไปในราชกิจจานุเบกษาว่าใคร จะเป็น CII นะครับโดยที่ เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเองว่าใครเป็น CII แต่เรากำหนดลักษณะว่าถ้าคุณมีบริการที่สำคัญในลักษณะอย่างนี้บริการเรื่องของการเงินเรื่องอะไรต่างๆก็ให้ regulator เนี่ยไปพิจารณาดูว่าใครจะเป็น CII นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็น CII ก็ต้องปฏิบัติตามประกาศ ของกมช.ซึ่งเป็นบอร์ดใหญ่กมช.
อืม
ตามกฎหมายรัฐมนตรีรักษาการก็คือนายกรัฐมนตรีสกมช.ก็จะขึ้นตรงต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหลายๆคนคิดว่าเราขึ้นตรงต่อกระทรวงดิจิทัลแต่เพียงแต่ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลท่าน เป็นประธานของบอร์ดบริหารนะครับ คือบอร์ดจะมีอยู่ 3 บอร์ด บอร์ดที่ 1 ที่เรียกว่ากมช.ก็คือมีท่านนายกเป็นประธาน ซึ่งท่านนายกมอบให้กับท่านรองนายกพลเอกประวิตรนะครับ เป็นปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ในส่วนของบอร์ดอีก layer หนึ่งก็คือเป็นบอร์ดกำกับดูแลในเรื่อง สำหรับเหตุการณ์ภัยคุกคาม ก็เรียกว่ากกม.อันนี้จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเป็นประธานเหมือนกันนะครับ และส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยปลัดกระทรวงต่างๆ แล้วก็ผู้ที่เป็น มีหน้าที่ขับเคลื่อนองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเวลาที่เกิด การโจมตีหรือเกิดการโจมตีขนาดใหญ่ที่เป็นลักษณะเข้าขั้นร้ายแรงหรือวิกฤตเนี่ยบอร์ดนี้ก็จะมาประชุมกันว่างั้นเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง แล้วก็อันส่วนที่ 3 ก็คือ ก็จะเป็นบอร์ดบริหารนะครับ หรือคณะกรรมการบริหารสำนักงาน หรือที่เราเรียกว่ากบส.ตรงนี้ก็จะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเป็นประธานเช่นกัน ซึ่ง กระทรวงดิจิทัลเองก็จะรับผิดชอบในเรื่องของเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติ เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ที่กระทำความผิดในเรื่องของการละเมิดอะไรต่างๆพวกนี้ แต่ในส่วนของพรบไซเบอร์เองเนี่ย เราจะเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงครับให้กับ องค์กรที่เป็น CII นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคง ปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือที่เราเรียกว่าสกมช.ก็จะเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการประสานงาน เนื่องจากว่าเมื่อก่อนไม่มีหน่วยที่รับผิดชอบโดยตรงๆ ก็จะมีกระทรวงดีจะรับผิดชอบเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และก็จะมีหน่วยงานเล็กๆอันหนึ่งที่ชื่อว่าไทยเซิร์ชซึ่งเดิมไทยเซิร์ชเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาอย่างหมายถึงว่าไม่เป็นทางการว่าเป็น national CERT ไทยเซิร์ชก็จะเป็น CERT ของประเทศอันเล็กๆที่เมื่อก่อนอยู่กับ NECTEC แล้วก็ถ้าถูกย้ายมาได้ย้ายมาอยู่ภายใต้สังกัดของสพทอหรือ ETDA ครับในปัจจุบัน ซึ่ง ในพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ในปี 62 เนี่ยก็มี กล่าวไว้ว่าจะให้เราเนี่ยเป็นผู้ดูแลเป็น National CERT นั้นไทยเซิร์ชก็จะมาอยู่ภายใต้หมายถึงว่าอาจจะมาตามชื่อเฉยๆเราก็จะจัดตั้งเป็น National CERT ซึ่งเราได้ประกาศนะครับลักษณะหน้าที่ของ National CERT แล้วก็ลักษณะหน้าที่ของ Sector CERT เนื่องจากเรามี 7 Sector เรา National CERT อันเดียวเนี่ย ก็คือ National Computer Emergency Response Team หรือศูนย์ประสานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์แห่งชาติ นะครับที่เราเรียกว่าสปช.นะครับแล้วก็จะมีรองเลขาธิการท่านหนึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการ NCERT นะครับถ้าเรียกสั้นๆเพราะฉะนั้น NCERT ไม่สามารถที่จะดูแลหน่วยงานที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศทั้ง 300 กว่าแห่งได้ นะครับเราก็จะต้องอาศัย regulator ในการที่แต่ละ sector ก็ต้องไป regulate แล้วก็พยายามที่จะจัดตั้ง sector CERT ขึ้น ซึ่งปัจจุบันหน่วยที่จัดตั้ง
อืม
sector CERT ขึ้นมาหน่วยแรกใน sector แรกก็คือในเรื่องของภาคการเงินการธนาคาร ซึ่งเรามีเขาเรียกว่า TB Cert หรือ Thai Bank Cert Cert เนี่ยจะมีอยู่ทั่วโลกนะครับ Cert คือกำเนิดมาจาก มหาวิทยาลัย Carnegie Mellon ซึ่งเขากำหนดเป็นตอนนี้ก็เป็น trade register เป็น trademark ของเขาใครจะใช้ก็ต้องมาขอนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศจะมี
อืม
Japan Cert US Cert Thai Cert ก็จะประสานงานกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แจ้งเตือนเฝ้าติดตามนะครับ แล้วก็ ปฏิบัติหน้าที่ฟังก์ชันของ CERT แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดว่า เราจะมีฟังก์ชันเยอะแค่ไหนนะครับ เรายิ่งมีฟังก์ชันเยอะมันก็ยิ่งใช้ทรัพยากรเยอะใช้คนเยอะใช้เงินเยอะ
อืม อืม
ส่วนที่ได้จัดตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือ Telco Cert นะครับหรือ TCT Cert ก็ใช้โมเดลเดียวกันกับ Thai Bank Cert เนื่องจากว่าเขาเป็นภาคธุรกิจทั้งคู่เขาก็จะมีสมาคมธนาคารนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการที่จะจัดตั้งเพราะว่ามันต้องจ้างคนต้องมีสถานที่ต้องมีเครื่องมืออะไรต่างๆ Telco Cert ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน ก็คือใช้สมาคมเนี่ย มาช่วยในการจัดตั้ง ซึ่งปัจจุบันก็ โดยคำแนะนำของ ENISA ซึ่งเป็นองค์กร ของ EU นะครับที่ดูแลเรื่อง Cyber Security ของ EU เนี่ย บอกไว้ว่าถ้าเรามีเพียงแค่ 3 คนแต่ปฏิบัติฟังก์ชันได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นซึ่ง telco ตอนนี้ก็มีอยู่ 3 คน ก็ถือว่าเขาเริ่มมีแล้ว 3 คนแต่มันต้องเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการที่จะต้องทำ
อืม
incident response ในเรื่องของการเฝ้าระวัง monitor ต่างๆ แล้วก็แจ้งเตือนแล้วก็ประสานงานนี่ส่วนที่
อืม
3 ก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรมันก็ เราไม่ได้มีโรงเรียนที่จะสอนโดยตรง แต่เราจะ มีโครงการต่างๆ ในการที่จะอันที่หนึ่งก็คือพัฒนา ตรงๆก็คือเอามาอบรมครับจับสอบ Certificate เพื่อที่ให้เขามีความรู้ในปี
อืม
2564 ที่คาบเกี่ยวกับ 2565 เนี่ยเรามีโครงการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับซึ่งได้รับทุนมาจากกองทุนกสทช กองทุนดิจิทัลนะครับ ประมาณก็งบประมาณ 119 ล้าน โดยมีเป้าที่จะพัฒนาบุคลากรในระดับพื้นฐานประมาณ 2,025 คนนะครับ แต่คาดว่าจะได้มากกว่า เพราะว่าเราเปลี่ยนมาเป็นระบบออนไลน์เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะและอีกระดับหนึ่งในระดับที่เป็น intermediate ก็คือระดับที่มีผู้เชี่ยวชาญ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะพัฒนาบุคลากรในระดับผู้เชี่ยวชาญได้ถึง 300 คนนะครับ ซึ่ง1ใน 3ส่วนหนึ่งของ 300 คนเนี่ยก็จะ เราจะส่งเสริมให้เขาไปสอบ Certificate ในระดับสากล เพราะนั้น
อืม
เพราะเวลาที่เขาวัดเขาเรียกว่า Index หรือ KPI ต่างๆของประเทศในเรื่อง Cyber Security เขาจะดูว่า ประเทศเรามีบุคลากรที่มี Certificate ระดับนี้เท่าไหร่ ก็จะมี Certificate อันหนึ่งที่เป็นค่อนข้างสากลมากที่ชื่อว่า CISSP ในประเทศเราก็ยังมีคนที่สอบ Certificate นี้ได้ก็เพียงแค่200 กว่าคนนะครับ ในขณะที่สิงคโปร์นี่มีเป็นพันคนนะครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าเราเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังพัฒนา
ค่ะ
บุคลากรในด้านนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในการเรื่องการพัฒนาบุคลากรของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ก็คือในเรื่องของการจัดการแข่งขันทักษะ
ค่ะ
เราได้มีการจัดการแข่งขันเขาเรียกว่า Thailand Cyber Top Talent เราจัดขึ้นใน 3 ระดับ โดยในระดับที่ 1 ก็คือระดับเขาเรียกว่ามัธยมศึกษา แล้วก็ระดับอุดมศึกษา และระดับบุคคลทั่วไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเรื่องของ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์อยู่แล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงาน แล้วก็เคยแข่งขันในเวทีโลกในอะไร หลายอย่างนะครับ ก็ต้องหาทางออกไปเรื่อยๆนะครับ ตรงส่วนการพัฒนาบุคลากรก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการทำความร่วมมือ กับต่างประเทศกับภายในประเทศกับองค์กรต่างๆ ทุก sector นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการป้องกันภัยทางไซเบอร์เนี่ย จะไม่มีใคร ต่อสู้อยู่คนเดียว เราจะต้องไปด้วยกันธนาคารที่ 1 ธนาคารมี 10 ธนาคารธนาคารที่ 1 โดนโจมตีลักษณะนี้ ธนาคารที่ 2 รู้แล้วว่าเขาจะ โดนโจมตีแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาคุยกันเนี่ย มันก็จะโดนอยู่ธนาคารเดียวหรืออาจจะ2ธนาคารที่อาจจะไม่ระวังตัว
เดียว อืม
เพราะฉะนั้นการประสานงานกันเนี่ยมันก็จะมี เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ทำให้ความมั่นคงทางไซเบอร์เนี่ยมันมีแข็งแกร่งขึ้น นอกจากหน่วยงานภายในประเทศแล้วเนี่ยเราก็ยังประสานงานกับหน่วยงานของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจต่างๆสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรนะครับอิสราเอลนะครับรัสเซีย จีน ก็คือทุกๆประเทศที่เขามีความเขาเรียกว่ามั่นคงทางไซเบอร์หรือมีพลังอำนาจทางไซเบอร์ที่ค่อนข้าง สูงถ้าเทียบในระดับโลกนะครับเราก็มีการประสานงาน สถานการณ์ในเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็คือหลักๆที่สถิติตามสถิติที่สูงสุดที่เราเป็นที่ National CERT เนี่ยเรามอนิเตอร์มานะครับ ก็จะมีเรื่องช่องโหว่ต่างๆที่เกิดขึ้นเต็มไปหมดเพราะว่า
อืม
บุคลากรทางเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ต่างๆส่วนใหญ่แล้วไม่มี mindset ในเรื่องของการ ทำให้มันปลอดภัยตั้งแต่แรกนะครับ
อืม
เพราะนั้นไม่ว่าเว็บไซต์อะไรต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขระบบแอปต่างๆที่เอามาให้บริการเนี่ย
อืม
ล้วนแต่มีช่องโหว่เว็บของอบต.นะครับก็มีช่องโหว่
ค่ะ
ตรวจได้เป็นร้อยเว็บไซต์นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง อาจจะต้องมาแก้ไขในระดับ เขาเรียกว่าสเกลใหญ่ของประเทศครับในระดับกระทรวงว่าเอ๊ะแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ไงผมไม่สามารถที่จะ
อืม
มีคนมาลาดตระเวนและตรวจดูให้ทุกอยู่ตลอดเวลาถ้าผมตรวจดูเจอผมก็แจ้งนะครับ
ถูกแพลตฟอร์มอืม
มันก็จะมีช่องโหว่ในหลายๆหลายๆเยอะมากปัจจุบันเราก็ได้เตรียมการในการที่จะ ทำงานในลักษณะที่เป็น 24/7 ก็คือจะมีศูนย์ National CERT อย่างเต็มรูปแบบนะครับมีคน นั่งเฝ้าอยู่ 24 ชั่วโมงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถที่จะดูแลได้ทั้งประเทศเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะที่ operation ของเราก็จะไม่ใหญ่มากแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการที่ regulate ในการพัฒนาบุคลากรทำให้เขา มีความเข้มแข็งด้วยการทำพวก awareness ต่างๆนะครับในการที่จะให้เขามีความตระหนักว่าอันนี้มัน
อืม
ไม่ปลอดภัยนะอันนี้มันอันตราย ก็จริงๆก็อยากจะเรียนว่า หลายๆท่านคิดว่าเวลาที่เราตั้งสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.หรือ National Cyber Security Agency เนี่ย ขึ้นมาแล้วมันเหมือนกับเราได้มีกองทัพ ที่มีความพร้อมแล้วมาคอยมาป้องกันภัยจากไซเบอร์ซึ่งมันไม่ใช่ภาพนั้นผมขอเรียนก่อนว่ามันไม่ใช่ภาพนั้นเพราะว่า
อืม
เราเป็นคล้ายๆหน่วยงานที่เป็นกลต.นะครับเป็นคนที่มาออกนโยบาย ทำแนวปฏิบัตินะครับเราไม่มีกำลังคนเพียงพอที่จะไปดูแลทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถึงแม้อัตราโครงสร้างเราจะมีสูงถึง480คนแต่ปัจจุบันเรามีคน ที่เป็นพนักงานจริงๆเนี่ย แค่40คนเองนะครับ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ภาพในลักษณะที่เราจะมาทุกเราไปวิ่งไปดูทุกคนไม่ได้เราก็จะดูเฉพาะในเรื่องของส่วนที่มันกระทบหรือมีผลกระทบร้ายแรงกับประเทศในเรื่องของความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับ critical information infrastructure
อืม
นะครับหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศที่มันถ้ามันโดนโจมตี แล้ว มีผลกระทบในเชิงกว้างหรือมีผลกระทบในระดับวิกฤตที่ทำให้ประเทศชาติมีความกระทบกระเทือนทางความมั่นคงเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับตรงส่วนนั้นก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะมี mindset ว่า ทำไมเราไม่ทำอะไรเลยทำไมโรงพยาบาลถูกแฮกทำไมถูกนู่นถูกนี่เพราะว่า
อืม
มันมีภารกิจที่ ต่างกันจากที่หลายๆท่านอาจจะคิดนะครับเพราะว่าคือทุกคนก็อาจจะต้องป้องกันตัวเอง
ค่ะ อืม
องค์กรเองก็เหมือนสิ่งมีชีวิตก็ต้องป้องกันตัวเองในขั้นต้นก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือหรือแก้ไข เมื่อถูกโจมตี ทางไซเบอร์แล้วเนี่ยเราก็อาจสามารถที่จะเข้าไปช่วย ส่วนหนึ่งนะครับเท่าที่งบประมาณทรัพยากรที่จำกัดเพราะว่าในการที่เข้าไปทำ
ค่ะ
incident response แต่ละครั้งเนี่ยมันมีการใช้งบประมาณนะครับถ้าเราบอกว่าโอเคงั้นเราผมตรวจได้แค่เบื้องต้นเนี่ยผมเป็นเหมือนหมออายุรกรรม แต่ถ้าคุณจะตรวจเพิ่มเติมงั้นจะไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยคุณต้องจ่ายบริษัทนี้อีก10
ค่ะ
ล้านแล้ว asset คุณ ราคาเท่าไหร่คุณก็ต้องคิดก่อนเพราะ
เท่าไหร่อืม คุ้มไหมอืม
มันเขาสามารถที่ investigate ได้เชิงลึกได้หมดเลยว่าใครคุณถูกโจมตีตรงไหน
อืม
แล้วก็ถ้าคุณปิดตรงนี้คุณก็ไม่ถูกโจมตีข้อมูลมันไหลไปไหนมาจากที่ไหนอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ทรัพยากรครับคือ มันไม่สามารถที่จะไปดูแลทั้งหมดได้ ก็ฝากไว้ครับ